นาทีที่ 8 ทางด้านของเอเลียสก็ได้วางบอลแนวลึกยกข้ามหลังลาย แนวรับของป่าไม้นอตติงแฮมเชื่อมเกมมาสู่แดนหน้า โดยที่คาวันโยวิ่งสอดเข้ามา คาวันโยวิ่ง sprint ฉีกแนวรับป่าไม้นอตติงแฮม หลุดแนวรับของทางด้านป่าไม้นอตติงแฮม คาวันโยดูดบอลลงกับพื้นดวล1-1กับเฮนเดอร์สัน ด่านสุดท้ายของป่าไม้นอตติงแฮม คาวันโยดีดบอลเพื่อเข้าสู่ตาข่าย แต่ทันใดนั้นนายทวารด่านสุดท้ายของทางด้านป่าไม้นอตติงแฮมก็ผวาทำตัวใหญ่บังวิถีการยิงของทางด้านของคาวันโย ติดส้นตีนของเฮนเดอร์สัน หลุดกรอบออกไป ป้องกันได้อย่างฉิวเฉียด super save ได้อย่างสุดสวย ต่อมาในนาทีที่ 9 ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุม เปิดบอลเข้ามากดดันในกรอบเขตโทษ จังหวะนั้นเองฟินามิโนยืนในตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่า เทคตัวขึ้นโหม่ง โขกสะบัดเข้าไปเต็มๆ แต่วิถีของฟุตบอล โขกกระดอนลงพื้น แต่สะบัดบางไปหน่อยทำให้ฉีกหนีหลุดออกจากกรอบประตูไป พลาดการได้ประตูไปอย่างน่าเสียดายสำหรับลิเวอร์พูล นาทีที่ 18 ป่าไม้ฟอเรสต์ได้ตอบโต้ลิเวอร์พูลบ้าง คีบไว้เลี้ยงจี้มาทางกราบขวา ก่อนเบิ้ลบอลเร็วขึ้นหน้า ไปให้กับทางด้านโอดิยี่ที่เติมขึ้นมา โอดิยี่เบิ้ลบอลเร็วย้อนกลับไปที่แถว 2 จังหวะนั้นคูยูเต้เติมเข้ามาพอดี แล้วก็ทำการสับไก วิถีฟุตบอลเลียดตรงเข้าซองของอาริซอนทันที ต่อมานาทีที่ 19 โรเบอร์สันผ่านบอลทะลุไปทางข้างหน้า ขนานเส้น โดยที่แดนหน้ามีทางด้านโจนส์ที่วิ่งโฉบเข้ามา บอลมาถึงสุดเส้นหลังจากนั้นโจนก็ผ่านบอล cut back ให้กับซาร่าที่วิ่งเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษพอดี สายายิงเร็วซัดด้วยซ้ายเท้าถนัดจังหวะเดียวก่อนที่จะชักตีนกลับเพราะแนวรับป่าไม้ฟอเรสต์ก็เข้าถึงเร็วเช่นกัน ลูกบอลหลุดกรอบออกไป นาทีที่ 22 เอเลียสพาบอลเลี้ยงจี้ทะลวงเข้ามาในเขตป่าฟอเรสต์ ก่อนที่แนวรับป่าไม้ฟอเรสต์จะไล่ต้อนไปยังกราบขวา จากนั้นเอเลียสก็ตัดสินใจตวัดบอลตบเข้ามาตรงกลางให้กับคาวอนโยโฉบเข้ามาโหม่งในกรอบเขตโทษ แต่ลูกบอลก็ยังไม่เข้ากรอบได้หลุดกรอบออกไป นาทีที่ 30 โอดิยี่เลี้ยงจี้มาทางด้านแนวรับของลิเวอร์พูล ก่อนที่ลินการ์ดจะวิ่งเติมทำทางฉีกตำแหน่งออกไปทางฝั่งซ้ายที่มีพื้นที่เปิดทางสะดวก โอดิยี่ไหลบอลงามๆไปให้ลินการ์ดที่เติมเข้ามา ก่อนที่ลินการ์ดจะปลดปล่อยกระสุนลูกบอลยิงด้วยซ้ายโดยที่ไม่ต้องแต่งซัดพุ่งตรงกรอบ แต่ก็ยังเข้าซองอาริซอนอยู่ดี ต่อมาครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 54 คีปไว้เปิดบอลลูกตั้งเตะฟรีคิกกลางสนามทะแยงเปลี่ยนแกนไปทางกราบขวา ก่อนเกิดพื้นที่ว่างและนักเตะป่าไม้ฟอเรสต์ก็ดูดบอลแรกได้อย่างดีลงกับพื้น ก่อนที่เขาจะตวัดบอลเร็วแรงต่ำกว่าระดับหัวเข่าวิถีฟุตบอลพุ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษของลิเวอร์พูล ผู้เล่นป่าไม้ฟอเรสต์ที่เข้าไปกดดันในกรอบเขตโทษก็ได้จังหวะดีดบอลจังหวะเดียว แต่บอลไปชนเสาแรกเด้งออกมาอลิซอนพยายามสะดุ้งปัดสุดเอื้อม และสุดท้ายบอลก็มาเข้าทางโอดิยี่ซ้ำดับ2เข้าไปไม่เหลือซาก เจ้าบ้านเฮลั่นสนามแตกกันเลยทีเดียว แต่โอดิยี่ก็ให้เกียรติทีมเก่าโดยที่เขาไม่ได้ดีใจอะไรมากนักแต่ในใจเฮลั่นเลยทีเดียว นาทีที่ 56 มิลเนอร์ผ่านบอลไปในพื้นที่ว่างทะลุไปถึงกรอบเขตโทษป่าไม้นอตติงแฮม เอเลียตวิ่งโฉบเข้ามาเก็บบอลแล้วก็ซ้ำยัดเข้าไปตรงกรอบเสาแรก แต่ก็ถูกปฏิเสธจากประตูจากเฮนเดอร์สันที่มีปฏิกิริยาสะดุ้งเร็วปัดเซฟไว้ได้อย่างเด็ดดวง นาทีที่ 57 โอดิยี่พาบอลบุกมาทางฝั่งขวาโดยที่มีคลิปไว้วิ่งเติมโบกมือขอบอกสัญญาณบอล บอกว่าเฮ้ยทางนี้สะดวกเว้ยเกิดพื้นที่ว่างก่อนที่โอดิยี่จะไหลบอลมาสวยๆคลิปไว้ first touch จับบอลหนึ่งจังหวะก่อนที่คลิปไว้จะซัดบอลไปติดมิลเนอร์ที่ถลาตัวสไลด์สกัดบอลเอาไว้ได้ทันท่วงทีวิถีบอลฉลับข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายนาทีที่ 67 คุยเต้หลุดเดี่ยวมาทางฝั่งซ้ายเขาวิ่ง sprint พาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ ก่อนที่จะ cut back ผ่านบอลเข้ามาให้กับจอห์นสันที่วิ่งเติมเข้ามา จากนั้นจอห์นสันก็ tap in ยิงเข้าไปที่เสาแรกโดยที่ไม่ต้องจับแต่งอะไรเลยวิถีบอลกำลังจะเข้ากรอบในเสาแรกแต่ทางด้านอลิสันก็ปฏิกิริยาเร็วปัดออกไปได้อย่างทันท่วงทีนาทีที่ 84 โรเบร์ตสันได้บอลมาถึงสุดเส้นหลังก่อนโยนบอลถลำมาที่เสาสอง อาโนวิ่งโฉบเข้ามามงจอจอแต่เฮนเดอร์สันก็สะดุ้งเซฟไว้ได้อย่างทันท่วงที ต่อมาในนาทีที่ 85 คีปไว้ได้โอกาสเลี้ยงจี้เข้ามามีตัวของป่าไม้นอตติงแฮมวิ่งสอดเข้ามา คีปไว้ได้ทำการแทงทะลุเข้ามาหลุดเข้าไปอย่างสวยงาม ป่าไม้นอตติงแฮมมีโอกาสฝังลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งหลุดเข้าไปจ่อๆจากนั้นก็ซัดด้วยซ้ายแต่ทางด้านของโอลิซอนยืนในตำแหน่งที่ดีเซฟติดแล้วก็หลุดกรอบออกไป ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 91 ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมเปิดขึ้นมาอลิซอนก็ได้เข้ามาในการที่จะทำประตูลุ้นด้วย จังหวะเปิดมุมลูกนี้นะครับฟานได ก็ได้มีโอกาสโขกเน่งๆในการที่จะลุ้นตีเสมอของลิเวอร์พูล จังหวะที่ฟานไดมงจอๆกำลังจะข้ามเส้นเข้าไปอยู่นั่นเองเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูของป่าไม้นอตติงแฮมก็เซฟแบบคาบลูกคาบดอกได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ลูกกระชอกออกมาแล้วก็นักเตะแนวรับของนอตติงแฮมก็เคลียร์บอลออกไปได้ เฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูป่าไม้นอตติงแฮมต้องบอกว่านัดนี้ MVP เลยทีเดียว จบเกม nottingham forest ก็เอาชนะเฉือนเอาชนะทางด้านลิเวอร์พูลไปอย่างสุดมันคว่ำทีมใหญ่แห่งเกาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างเสดวเฮลเลยทีเดียว